แม่หลวงแม่หลวงจ้าแม่หลวงแม่หลวงอุ้ยแม่หลวงแม่หลวง
โอ้ อีเนี่ย
แม่หลวงช่วยกัน
อย่างล่ำเหลือ อย่างหม้อ
พี่แจงกับไอ้ฟอร์ตีกันอยู่บ้านนั่นนะสนันฟันปืนนั่นนะแม่หลวงช่วยกันเข้าใจแม่หลวงอุ้ยตีกันตั้งตีกันเข้าใจแม่หลวงแม่หลวงแม่หลวงเข้าใจ
ไปบี
โอ้แม่หลวงเข้าใจเจ้าเข้าใจเข้าใจโอ้ยตายละตายละตายละ
ไป
เดี๋ยวคนกับ เจ๊งฟังตัวฟังมันคนแก
โอ้ยแม่หลวงเข้าใจแม่หลวงพี่แจงพี่แจงพี่แจง
โอ้ ยัง
ยัง
เอาใจมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยพี่ใจเย็นโอ้ย
ใจเย็นก่อนนี่อย่างก่อนอู้กัน
พี่แจงใจเย็นพี่
ยังใจเย็น
แม่หลวงแม่หลวงเล็กเจ้าเอาเลือดหัวมันเอาเนี่ยโอ้ยตาย
บีกำมันไว้กำมันไว้ มีอย่างก้อยอู้ก้อยจากัน เราไม่หลวงฟังเหรอ
แม่หลวงหูก่อนไอ้ฟอร์ดเนี่ยมันไปมีเมียน้อยมันหายออกบ้านไป 3-4 วันละกลับปิ๊กมาวันนี้นี่ฉันเอาเลือดหัว
เอ้ยไม่หลวง
เดี๋ยว ฟอร์ด คิดไปหาเมียน้อยแต่กะ
ผมไปครับ
เดี๋ยว แล้วคิดจะไปมันมีปัญหายัง
แต่ผมไม่ได้ไปหาเมียน้อยผมไปหาเมียเก่า
เมียเก่า
เมียเก่า คิดตาย
ไม่หลวง ไม่หลวงเจ้าเหมือนกัน
ฟัง ไอ้ฟอร์ด ถ้าคิดไม่ไปหาเมียเก่าไม่หลวงว่าไม่หลวงมายุ่งละตัวไผ่ตัวมัน
เออไม่หลวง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 ฟังไปเจ้าไม่หลวง ฟังก่อนไม่หลวง ที่ผมไปหาเมียเก่าผมมีเหตุผลไม่หลวง คือวันวันหนึ่งอะแจงอะมันแยกการแยกงานสักอย่างอะอู้กันแน่กันเนี่ยผมก็เรื่องเมียเก่าอะ
แต่กะ
ราคาเข้าจะเป็นอย่างไรบ้างนี่
อายอายอาย
มาได้ตัว
ไอ้ ไอ้พอเนี้ยพอเนี้ย
อย่าง
เฟซบุ๊กจอยเมียเก่าอายเนี่ย พอเหรอ แต่งสีผมอุ้ยแดงปะลึงมีไฮไลท์ตัวไหน บอกว่าพอจะเปิงหน้าตัวเก่า ไอ้ว่าไดงามก่อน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  งามก่อน
จ้ะจ้ะ
อายอายอาย
ว่าใดตัว
อายพอนี้เหรอเนี่ย
พออย่าง
เฟซบุ๊กเมียเก่าอายอ่ะจอยอ่ะนี่พอมันแต่งตัวนี่เหรอใส่เสื้อสายเดี่ยวสีเหลืองเดี่ยวขาสั้นสีแดงว่ะอุ้ยสั้นใบสง่าวสั้นไปจะหางเกมก้นอยู่ฮะล่ะ ไอ้แต่ก่อนมันจะแต่งตัวอี้แบบเจ๊กาพอมันได้ผัวใหม่เป็นฝรั่งอ่ะมันก็ใส่จะเอี้ยบ่อายผีบ่อายสาง
นี่แจง เขาจะแต่งตัวอย่างใดจะใส่ชุดอย่างใดอ่ะก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอก
ไอ้ฟอร์ดเจ้า
โห ไม่นี่นะแจงอย่ามาอยู่บ้านฮะ
ไอ้ฟอร์ดนี่ไอ้ยังก่อนเจ้าหมีฮือไอ้พอเนี่ยพอนี่เหรอพอนี่เหรอไอ้นี่
แดดฮ้อนนะเนี่ย พออย่าง
เฟซบุ๊กเมียเก่าไอ้อะจอยอะนี่มันจะแต่งงานแล้วนะแต่งงานกับผัวใหม่ฝรั่งมันอะโอ้ยปากันไปซื้อสร้อยทองเหรอโอ้ยเส้นตะก็โซ่อย่างมันนี่ต้องใส่โซ่ใหญ่ๆจะแหลมได้
โอ้ยแจง เขาจะมีจะใส่ทองจะอยู่กับไผ่ก็เรื่องของเขาอย่างตัวจะไปยุ่งเรื่องของเขาอย่างฮะไอ้บอกเข้าใจเหรอ
จะได้ อู้หาตึงมาได้เลยกะ ฮะนี่ปกป้องกันกะ เลิกกันไปเลยปะใจปกป้องไหมอย่าง
ไอ้บอกได้ปกป้อง
โอ้โห นี่เถียงแตนมันเลยกะฮะ กูวันนี่เป็นกับเกื้อนให้มันกะพอหน้าเจ้าก็ถึงมันกะฮะ เป็นว่า เนี่ยกับเขาก็กินบ่ค่อยกินโอ้ ใจนี่กองหามกับมันเนาะเมื่อค่ำเมื่อคืนมารับมานอนเนาะนอนมารับกะนอนกับเจ้านอนมารับกะ เอออันไปเลยไปอยู่กับมันเลยไปเลยเนาะแล้วแมลงเนี่ยต้องหักเลยสักอย่างละไม่ยากกับเขา
เนี่ยแม่หลวงหันหรือยังมันสมควรก่อนที่ผมไปหาเมียเก่าอ่ะ
นะ กูอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นความผิดของตัวคนเดียวน่ะฟอร์ด
แม่นและแม่หลวง มันนิสัยแบบนี้ ขิงอะไรก่อน
แม่หลวงยังอุ้ยครับแม่หลวง
มันเป็นความผิดของตัวตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่แต่งงานมาเลยฟอร์ดแม่หลวงตึงว่าตัวน่ะผิดคนเดียว
โอ้แม่หลวง แม่หลวงยังกลับไก่ไปเข้าข้างแจงนะแม่หลวงอย่างว่าผมจะอี้ล่ะ
รอกำเดียว
หันก่อน
อ๋อ ตัวเอาเกลียวนี่ไป แล้วจัดการตัวเก่าเหีย
แม่หลวงจะให้ผมเอาเคียวเกี่ยวเข้าเนี่ยจัดการตัวเก่า
แม่น
แม่หลวงบดีกันแม่หลวง
เอาเกียวไปจัดการตัวเก่าเหีย
ผมว่า บ่เอาดีกว่าแม่หลวงบดีแม่หลวง
ดีที่สุดละเกียวเนี่ย ตัวผู้กอตัวพิษยังไงตั้งแต่วันแต่งงาน ตัวเนี่ย แต่งงานมาแล้วมาฮื้อเมียเนี่ยเวียกเนี่ยกันในสักอย่างอยู่บ้านบ่ได้ ว่างตลอดเวลาพอมันว่างมันเลยกึดนักไงไล่สองเฟซเจ้าบ้าน หาเรื่องเข้าใส่ตัว บ่พอใจไปซวกเฟซเมเกาตัวไงมันเลยมีปัญหาเพราะฉะนั้น วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเอาเกลียวนี่ไปปุ่นกลางตรง ปามันไปเกี่ยวเข้าไปเนี่ยนะมันจะได้แบบมีเวลาว่างไปส่องเฟซไปหาเรื่องเจ้าบ้าน แต่ก็บ่แต่ ดีก็
ดีครับแม่หลวง
เนี่ยวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องอ้าวตัวป้าตัวไปกลางตรงปุ่นไปเนี่ยนาเนอไปเกี่ยวเข้าปุ่นถ้าบักค่ำมันต้องพาปิ้งมามันจะได้บอกว่าไงมีเวลาละวันนี้ไปเตอะไปเตอะ
ไปเลยนะปีเนอร์
ได้ครับแม่หลวง
ไปเลยพี่ไปเลย
ไปช่วยกันทำมาหา
มา
ตะกี้ยังเป็นหมู่เจ้าอยู่อ่ะ
มานี่มานี่วันวันบรรยากาศเนี้ยงานส่องก็ชีวิตชาวบ้าน
มาไปไอ้ฟอดมันหอนเจ้ากับ
มานี่มานี่ จะได้บอกว่างจะได้บอกว่างมันต้องไปส่องชีวิตชาวบ้านมันส่องเฟซชาวบ้านมานี่เลย
อุ้ยแม่หลวงแม่หลวงนี่สดหยาบแต่เจ้าอุ้ยหรือจะบ้านมูนี่นะต้องเจอแม่หลวงเจ๊เอ๊ะ
เป็นได้มีเวลาว่างนักการงานแบบเนี้ยมาพัฒนาตัวเก่าส่งกาแฟหาเรื่องเจ้าบ้าน นะ ต้องโดนจะอี ไป สอนรถทีเอาไปหลงสอนรถทีปิกบ้าน
เออยางเบนนะแม่หลวง
เตียวปิกมั้ง
ไม่ได้ซูปแหละแม่หลวงเตียวปิ๊กเด้อ
ไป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 
มามาไปไป โอ้ย ไปอยากของกินดีกว่าโอ้ย